ตอนที่ผมเข้าตลาดหุ้นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตเจออะไรต่างๆหลายรอบนะครับไม่เคยมีแบบนี้
อือฮึ
นะวิกฤตที่เกิดมาตั้งแต่ปี 40 เนี่ยผมเห็นแต่ โอกาส เพราะหุ้นมันตก
อืม
แล้วก็มันมีหุ้นดีๆที่กำลังเติบโต
ค่ะ
ในสถานการณ์ประเทศไทยที่กำลังเติบโตปี
ค่ะ
40 เนี่ยเศรษฐกิจไทยยังเติบโตใช่ไหม
อืม
มีเศรษฐกิจใหม่มีธุรกิจใหม่ๆ
ค่ะ
modern trade อย่างงู้นอย่างนี้ consumer อะไรต่างๆเข้ามา
อืม
มันมีให้เลือกให้ลง
ค่ะ
ซึ่งไปลงไปอย่างแบบนั้นเนี่ยในระยะยาวปุ๊บเนี่ยเราก็รวยตามมันไปเพราะมันโตขึ้นเรื่อยๆแต่ของเรามันผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะผ่านจุดที่แบบว่า ไอ้ traditional เนี่ยหมดไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาเป็น modern trade เป็นอะไรต่างๆ
ค่ะ
ใช่ไหม modern business คำว่า modern business เนี่ยคือมีเครือข่ายมีระบบการบริหารที่ดีอะไรต่างๆแต่มันเป็นเทคโนโลยีเก่าใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ อืม
จะมาเป็นจับต้องได้อะไรได้มันเป็นเทคโนโลยีเก่า
ค่ะ
ตอนนี้เมืองไทยก็โตเต็มมาหมดเวลาผมหาหุ้นเนี่ยผมหาหุ้นแบบ
อะฮะ
super stock
ค่ะ
ใช่ไหม super stock ก็คืออะไร หุ้นแข็งแกร่ง
อืม
เติบโตเร็วอยู่ใน megatrend
ค่ะ
ราคาถูกหรือราคายุติธรรมใช่ไหมสามปัจจัย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม แต่ว่านาทีนี้นะมันไม่มีตัวไหนที่ครบสามปัจจัย
อืม
หุ้นแข็งแกร่ง มีไหมมีเติบโตด้วยมีไหม อาจจะมี ไม่มากอาจจะมี
แข็งแกร่งอาจจะโตช้าอาจารย์
ไม่แข็งแกร่งเติบโตเร็วก็อาจจะยังมีตัวเล็กๆตัวไม่โต
ค่ะ อา ค่ะ
ยังมีอยู่น้อยลง
อืม
น้อยลงเยอะ แต่ว่าราคาก็ไม่เคยถูก พอราคาไม่ถูกปุ๊บเนี่ยราคาแพงอ่ะพูดง่ายๆ
อืม ค่ะ
จะมาราคาแพง ก็ได้แค่ 2เราต้องการ3ลงทุนในตลาดหุ้นแบบ
อืม
super stock เนี่ยมันต้องการ3ปัจจัยผมไปลงทุนเวียดนามตอนนี้ก็20กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะต้องถือว่าเยอะละ significant นะ
ค่ะ อืม
แต่ว่า20กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ ปีนี้มันโตมหาศาล ขึ้นไป 60% ละ60กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
คิดดูนะ20กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยของผมมันโตไป60กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เมืองไทยนี่ก็เท่าตลาด
ค่ะ
12% 11%
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่า พอร์ตที่อยู่ที่เวียดนามเนี่ยมันค่อยโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างรวดเร็วถามว่าโตแล้วอย่างนี้ยังลงทุนได้ไหม
อืม
ผมก็บอกผมก็ยังไปอยู่ <laughs> มีโอกาสก็ยังไปแต่ทยอยไปน้อยลงละนะเพราะว่าเราก็ลงไปเยอะพอสมควรเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าก็ยังดูว่าหุ้นเขาเนี่ยตอนนี้ก็ยังถูกกว่าไทยเยอะขนาดขึ้นไปแบบ เร็วปรือ มากกว่าไทย 2-3 เท่าแต่ว่า ผลการเติบโตของเศรษฐกิจเขาโตเร็วกว่าไทย เกิน2 เท่าตัวนี้
อา ค่ะ
นะแล้วก็บริษัทก็เติบโตเยอะมากบริษัทใหญ่ๆเติบโตกัน2
ค่ะ
digit
ค่ะ
หมายความว่ารายได้กำไรโตเร็วมาก
อือฮึ
เพราะฉะนั้น PE ก็ยังถูกกว่าไทยจริงๆเขาถูกที่สุดแล้วแหละในกลุ่มประเทศที่เป็นใกล้ๆเคียงกันเช่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไทยอะไรนี้เขาถูกที่สุดละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกที่สุดโตเร็วสุด
อืม
ใช่ไหมราคาหุ้นก็ยังถูกเขามีปัจจัย3ตัว
ค่ะ เออมีครบ
หุ้นแข็งแกร่ง หุ้นแข็งแกร่งนี่เขาเริ่มมีละเขารู้แล้วว่าถ้าขายมือถือต้องบริษัทนี้ถ้าเป็นสนามบินต้องบริษัทนี้ถ้าเป็น
ค่ะ
property ต้องเป็นบริษัทนี้ถ้าเป็นแบงก์เป็นคือเขาพอรู้ละว่าใครเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเก่งมาก และพวกนี้เติบโตหมดเพราะว่าเศรษฐกิจเวียดนามเติบโตเร็วมากใช่ไหมทุกธุรกิจยังเติบโตถ้าเราไปเวียดนามเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไปต่างจังหวัดไปอะไรโอ้ยังเป็นแบบบ้านยังเป็นบ้าน
อืม
อะไรเยอะแยะเลยบ้านไม้บ้านแบบอะไรถนนหนทางยังแย่ยังคนยังจนอยู่เยอะนะยังไม่มีเครื่องซักผ้ายังไม่มีเครื่อง
ค่ะ
เล่นดีๆอะไรดีๆยังขาดเยอะ
อืม
นะแอร์ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยคือมันโตได้ทุกอย่างเราต้องเล่นหุ้นอะไรที่เรารู้จัก
อืม
เรามั่นใจ
อืม ค่ะ
มันมีประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือเราต้องมองระยะยาว
อืม
นะ ที่ผมแตกต่างชัดเจนกับ คนหลายๆคนเนี่ยนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยอยู่ที่ว่าเราลงทุนได้ยาวกว่านะ
ค่ะ อืม
หุ้นผมเนี่ย10 ปี 20 ปีเรื่องธรรมดาทุกวันนี้ที่ถ้าไปเช็คดูก็เห็นว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ผมถือมา10
ค่ะ
ปี 20 ปีนะ
ค่ะ
10 กว่าปีขึ้นไปอะนะส่วนใหญ่
อืม
เพราะนั้นจริงๆเราก็เพราะเราคิดว่า คือไม่ต้องไปเทรดมาก
อืม
คือถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นยักษ์เนี่ยนะ ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ซื้อมันตอนเล็กๆ
ค่ะ
เป็นลูกยักษ์ลูกช้าง
อืม
ใช่ไหมแต่เราต้องวิเคราะห์นะว่าทำไมเราคิดว่ามันจะเป็นยักษ์
ค่ะ
ใช่ไหมมันทำธุรกิจอะไรธุรกิจนั้นมันใหญ่แค่ไหนแล้วเขาก็เป็นผู้ชนะไหม
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นผู้ชนะเขาเก่งเขาอะไรต่างๆแล้วเขาก็เติบโตให้เราเห็นละ
ค่ะ
ทุกปีทุกปีอะไรไม่ใช่ปีนี้ขึ้นปีนี้ลงปีนี้ขึ้นแบบหุ้นทั่วๆไปไม่ใช่
อืม
ไปดูก็จะเห็นว่าเขาเติบโตทุกปีเพิ่มสาขาทุกปีเพิ่มอะไรต่างๆทุกปีคู่แข่งเคยเข้ามาแล้วก็ตายไปเข้ามาแล้วก็ตายไปเขาก็ยืนอยู่ยงยั้งยืนยงของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็โตไปเรื่อยๆมันก็มีปีที่เขาแย่อะไรต่างๆก็มีแน่นอนเกิดวิกฤตเกิดอะไร
อืม
แต่พอวิกฤตหายเขากลับมาใหม่นะ
ค่ะ
เราก็ซื้อแล้วก็อยู่เฉยๆ
อืม
อยู่เฉยๆไม่ต้องไปอะไรมากตามธุรกิจไปเรื่อยๆถ้าธุรกิจยังดีไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจ ใช่ไหมอย่าไปสนใจราคาหุ้นมากเกินไป
ค่ะ อืม
สนใจตัวธุรกิจว่าเขายังเป็นผู้ชนะไหมเขาแข็งแกร่งไหมเขาดีไหม